สามีคิดว่าจะไม่รอดแล้ว สามีคิดว่าจะต้องส่งกลับประเทศไทยแล้วไว้ไม่ได้แล้วแบบนี้ โอ้โห เครียดมาก สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Madam ming อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ EP นี้จะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองที่ตั้งท้องในวัย 40 หรือเกือบจะ 40 แล้วอีกไม่กี่เดือนคือ 40 ว่าเจอปัญหาอะไรบ้าง เราต้องฟันฝ่าอุปสรรคอะไรบ้าง มากมายและก่ายกองจะมาเล่าให้ฟังเพราะหลาย ๆ คนที่ อยากมีลูก แล้วก็พออายุประมาณแบบ 35 ขึ้นไปรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองจะมีลูกได้ไหมแล้วต้องดูแลตัวเองอย่างไร วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าตัวเองมีลูกแล้ว 2 คน และอยากได้ลูกชายอีก1คนนะคะ ตอนนั้นอายุ 33 แล้ว ก็ปล่อยมาเรื่อย ๆ เลย ปล่อยจนถึงแบบ33 34 35 36 37 ก็รอแล้วรอเล่าก็คิดว่าคงไม่มีแล้ว แล้วตอนนั้นประสบปัญหาด้านธุรกิจ ก็เลยย้ายไปอยู่ประเทศจีนย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยปีหนึ่งลองดูว่าเฮ้ย จะมีลูกได้ไหม เพราะปกติตัวเองจะเป็นคนทำงานเยอะเราอยู่ไทย แล้วสามีก็จะอยู่ที่สิงคโปร์บ้างมาเลบ้างจีนบ้างนานๆจะเจอกันที 3-4 เดือนเจอครั้ง ก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่ด้วยกันที่ประเทศจีนก็คิดว่าอยู่ด้วยกันเดี๋ยวจะต้องเฮ้ยได้ลูกแน่ๆเลย เพราะว่าเจอกันทุกวันอะไรอย่างนี้สามารถนับวันไข่ตกได้ค่ะ พอไปอยู่ที่จีนนะคะ ก็ไม่ซีเรียสอะไรหรอก ก็นับวันไข่ตกไปเรื่อยๆ แต่ก็อยู่มาสักพักก็ไม่มีไม่อะไรเลย ไม่มีวี่แววว่าจะท้องลุ้นทุกเดือน ใครที่อยากมีลูกแก เป็นใช่ปะเป็นใช่ปะพอเมนไม่มาสักวันหนึ่งในใจคิดเรา ท้องปะวะ คือมันจะแบบรู้สึกเข้าข้างตัวเอง คือมันคนที่อยากมีลูกอะหรือตั้งใจที่อยากจะท้องจริงๆอะพอเวลาที่แบบเมนขาดไปแค่วันหรือ2วัน3วัน คือมันมีความหวังแล้วนะ มีความหวังแล้วนะ ว่าท้องหรือเปล่า พยายามบอกสามีว่าเฮ้ยเหมือนจะมาเหมือนจะมา แล้วก็จะเอาใจนู่นนี่นั่น แต่พอผ่านไป2-3 วันอุ้ย เมนมาหรือเขาจะเรียกว่าน้ำสีแดงมาแล้วจบความหวังหมดไปเราก็จะเศร้าๆเราก็จะหวังไปในเดือนต่อไป ทุกๆคนที่อยากมีลูกนะคะ จะต้องมีอาการนี้อย่างแน่นอน อยู่จีนมาประมาณ1 ปี ไม่ท้อง <laughs> ไม่ท้อง สามีก็เริ่มแบบ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว พอไม่อยากมีแล้ว และเราก็ คิดว่า ตอนนั้นอยู่จีนอายุ 39 จะเข้า 40 แล้วอีกไม่กี่เดือน อีกไม่กี่เดือนกำลังจะเข้า 40 ก็เลยปรึกษากันว่า ปีสามีเป็นคนปีเสือ คนจีนจะกลัวเรื่องเกี่ยวกับอยากได้ลูกที่ปีไม่ชงกัน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แต่ไม่อยากให้ลูกเกิดปีลิงก็เลยคิดว่าปีนั้นอะเราจะไม่วางแผนการตั้งครรภ์จะไม่วางแผนการมีลูก ก็จะเบรกไว้ก่อน แล้วก็พอละคิดว่าไม่เอาละก็มี2คนพอละ แล้วเราก็บินกลับมาประเทศไทยไปอยู่ปีหนึ่งแล้วพอดีช่วงปีใหม่ จะบินกลับมางานแต่งเพื่อนก็เลยบินกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ กลับมาอยู่ประเทศไทยได้ 3 เดือน ก็แบบไปไหว้พระ ใครบอกทำอะไรดีก็ทำไปไหว้พระเก้าวัด ไปขอลูกที่เจ้าแม่กวนอิม ใครที่บอกมีอะไรดีคนอยากมีลูกจะรู้ ใครบอกที่ไหนไหว้แล้วดีไหว้แล้วศักดิ์สิทธิ์ขอลูกได้ดิฉันไปหมด จะให้ทำอะไรดิฉันทำไปพระพรหมไปอะไรไปหมดเลย และก็กลับไปที่ประเทศจีนอีกครั้งอยู่ประมาณ 3-4 เดือนนี่แหละ ไม่เกินจาก 4 เดือน ก็กลับไปประเทศจีนอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าไม่คิดอะไรแล้ว ทั้งผัวทั้งเมียทั้งสามีแล้วก็ตัวเราเนี่ยคุยกันแล้วว่าพอแล้วไม่เอาแล้ว ก็อยู่กันไปอย่างเงี้ย เพราะว่าอายุจะเข้า 40 แล้วว่าคงไม่อยากมีแล้วปีนี้เป็นปีลิงด้วยก็คงวางแผนว่าจะไม่เอาลูกไม่เอาแน่นอน และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อเราตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าเราจะไม่มีลูก วันนั้นก็คือว่าเหตุการณ์เกิดจากอยากกินทุเรียนแบบมาก อยากกินจนไม่ได้แล้วประเทศจีนก็รู้อยู่ว่าทุเรียนก็แพงแพงมันก็ไม่ใช่ของไทยแล้วอยากกินทุเรียนหมอนทองของไทย ก็ไปตลาดกวางโจวเพื่อจะไปหาซื้อทุเรียน แล้วพอเจอลูกทุเรียนก็แหกกินแบบหมดลูกเลยคนเดียวเลยนะคะ กินแบบอร่อยมาก และพอกลับมานะคะ ตกกลางคืน คืนนั้นไข้ขึ้นสูงประมาณแบบ 38 39 ขึ้นไม่ลดเลย แล้วสามีก็ช่วยมานวดช่วยมาอะไรคือตัวร้อนแล้วปวดหัวมากไม่สามารถลุกจากเตียงได้เลยสามีก็เริ่มเครียดเพราะว่าอาการมันหนักมาก ข้าวก็กินไม่ได้ขนาดไข้สูงตั้งแต่กลางคืนจนถึงเช้า ข้าวกินไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวน้ำก็ไม่สามารถกินได้ แต่เราไม่เคยรู้สึกเลยว่าเราจะท้องแต่อาการคือมันไม่ไหว จนแบบเป็นแบบนี้กินอะไรไม่ได้ไข้ขึ้นสูง 3-4 วัน แล้วสภาพคือสามีรู้สึกว่า เขาจะเอาเราไปหาหมอเราก็ไม่ไป สามีก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มึงหนักแล้วแหละกูจะส่งกลับดีไหมจะกลับประเทศไทยดีไหมเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเมียกูจะตายไหมคือมันหนักมากคนกินอะไรไม่ได้ 3-4 วันแล้วตาลึกโบกอ้วกอย่างเดียวแล้วไข้ขึ้นสูงตลอดเวลาเขารู้สึกว่าอาการเราไม่ปกติแล้ว ก็เลยตัดสินใจที่จะไปหาหมอนะคะ ท้องหรือไม่ท้อง มาฟังกันต่อใน EP หน้าค่ะ มาติดตามต่อใน EP หน้านะคะว่า ท้องหรือไม่ท้อง หรือไม่สบาย จะกลับเมืองไทยไหม จะมีปัญหาอะไรอีก บอกเลยว่า อุปสรรคขวากหนามมีอีกเยอะแยะมากมาย ติดตามได้ใน EP หน้าค่ะ ฉันท้องในวัย 40ติดตาม EP หน้าค่ะ